สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่บ้านหัวนาล่าง ปากแพรกหมู่ที่สิบ ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี นางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวเขมิกาประเสริฐสม ภรรยาปลัดจังหวัดกาญจนบุรี และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้และผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ว่างงานและฐานะยากจน นำเครื่องอุปโภคบริโภค ชุดถุงทานน้ำใจ และเงินช่วยเหลือครัวเรือนที่ประสบปัญหา ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สิบสาม ครัวเรือน โดยเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สิบสาม ชุด ผ้าห่ม สิบสาม ผืน และช่วยเหลือเงินจำนวน สามพัน บาท วรังคณาแดงแสงทีมข่าว สวทกาญจนบุรี รายงาน